โอ้
จะให้ดีเจ
ตักให้เยอะๆแล้วก็ไปเทดินบนภูเขา
เขาตรงไหน
นู่นไงภูเขา
เขาทำอะไร เขานั่ง
ครับ
เขานั่งลงโรเอ็มเปดินใช้รถตามไปเทไปภูเขาเอาไปเลย
อ่าอ่าไปเทบนภูเขาเร็วขับรถขึ้นภูเขา
เอ้ย เอ้ยเลยไปเลยเลยเลยไปเลย
โอ้ขึ้นไหวไหมอืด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 โอ้ยขึ้นไม่ไหวโอ้ยโอ้ย
คุณนะ
ขึ้นไหวไหม
เอ้ย
<laughs> อ่าถอยมาเท
เทตรงไหน
ตรงนั้นแหละครับ โอ้
ถอย
อ่าเก่งมากเลย
ถอยตักดินทินนี่ โคตักดิน
จากนี้ขึ้นไปเทบนภูเขา
ขอตรงไหน
อืม อืม
มันไม่ได้
อืม
เพื่อทำ
อืม
มันนอนด่า ใครรู้นะ
เดี๋ยวนะอืม
มันนอนด่า
อะไร
มันมันนอนด่า
อะไรมันโอ้ยรถดำเต็มแล้วแอม
มันกันเลยเอาไปตั้งในภูเขา
อืด อืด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  รถดำจะติดลมแล้วมั้งเนี่ย
เอ๊ะอะไรนะ
รถดำติดลมแล้วนะเออ ดำติดลมแล้ว ดำติดลมขึ้นไม่ได้แล้วปึ้ง ออกไปได้ไหม
ไม่
รถดำติดลมออกได้ไหม
ไม่เอาไม่ได้
เอาเร่งเครื่องสิปรึ้งปรึ้งสิปรึ้งปรึ้ง
เอาไม่ได้
เอาเร่งเร่งเดี๋ยวขึ้นแม็กใช่ปรึ้งโอ้ออกได้แล้ว
หนึ่ง
แอมทำถนนหน่อย เอารถเอารถบดมาทำถนนหน่อยถนนพังหมดแล้ว
ไหน
นั่นไงรถบด
ทำถนนพังหมดแล้ว
อ่าเอารถบดมาทำถนนหน่อยครับ เออ อ่า อืม
ไม่ใช่เอาลูกโป่งแจกก็ได้
ผู้ใหญ่ก็ได้ อืม อืม เออ ทำไมตักดินใส่ตัวเองเนี่ยล่ะ
ใส่ดินใส่โอ้โห
เต็มหรือยัง
ไม่เต็ม เอาไปเต็มได้ มันคิดได้ไหม
ทำถนนแล้วน่าจะขึ้นได้นะ
ไม่น่าจะเคยคิดได้นะ
ได้นะ ขึ้นได้ไหมโอ้ยไหลลงคืนละ รุนรุน
เราต้องติดติดลม
อ่ะอุ้ยติดลมอีกแล้ว
เฮ้ เฮ้
อืออือจ้ะรุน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  รุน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  อ่า ถนนพังหมดแล้ว
นะ
เอารถบดทำถนนหน่อย
มันเป็นเหยียบถนน
อืม มาเดี๋ยวแม่ช่วยทำถนนมาเอารถบดมาให้คุณแม่
ถนนพังมาแล้วไม่เหยียบถนน เลย
อืม
อยากใส่ตัวเองอ่ะ ไปได้
ว้าวถนนสวยงามแล้วตอนนี้
เอ๊ะนี่ ช่วยถนนสวยงามแล้ว วิ่งวิ่งไปเลย
โอ้โอ้โอ้รถไหล
เมื่อไหร่ออกมาจากที่ไหนล่ะ
รถไหลลงจากภูเขานั่นแหละ
รถน้ำจิต ถนนสวยงามแล้ว ไปขึ้นถนนไปขึ้นถนน
ที่ถนน